ทีนี้ช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดแบบนี้เนี่ยหลายคนก็หวาดกลัวไปต่างๆนานาว่าฉันจะติดหรือยังเธอจะติดหรือเปล่า
อืม
แต่จริงๆยังมีอีกกลุ่มคนนึงนะคะที่เขาเสี่ยงที่จะติดโควิด สิบเก้า มากกว่าพวกเราซะอีกคือกลุ่มผู้ที่มีความบกพร่องทางสายตาหรือว่าผู้พิการทางสายตาค่ะเพราะเขามองไม่เห็นเขาไม่รู้เลยเลยนะคะว่าวันวันหนึ่งเขาจะต้องสัมผัสหรือต้องจับอะไรบ้าง
ครับ อืม
เขาไม่เห็นเลยด้วยว่าไอ้สิ่งของตรงนั้นที่เขาจับเนี่ยมันสะอาดหรือยังมันมันมีการปนเปื้อนอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะคะก็เลยมีการจัดโครงการขึ้นมาในการที่จะมอบทั้งหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับกลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะมีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งโพสต์ภาพนี้ค่ะแล้วก็เป็นภาพของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะ เขียนเอาไว้บอกว่าโครงการบริจาคหน้ากากผ้าและเจลแอลกอฮอล์ช่วยคนตาบอดทั่วประเทศขอให้สังคมร่วมบริจาคให้กับคนอีกกลุ่มในสังคมที่มีโอกาสน้อยกว่าคนที่มีร่างกายครบ สามสิบสอง ทั่วไป ผู้สื่อข่าวเราก็เลยเดินทางไปที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยย่านสามเสนค่ะไปพูดคุยกับประธานที่ปรึกษาสมาคมแล้วก็ผู้อำนวยการสมาคมนะคะ ท่านก็บอกเล่าถึงโครงการนี้บอกว่าผู้พิการทางสายตาเนี่ยต้องเผชิญกับความเสี่ยงมากกว่าคนปกติก็เลยต้องดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษซึ่งก็เท่าที่ดูอ่ะ ที่รายงานมายังไม่พบผู้พิการทางสายตาคนไหนติดโควิด สิบเก้า เลยนะคะจากที่รายงานมาเนี่ย สองพันห้าร้อยสิบแปด คนเนี่ย แต่เมื่อต้องเผชิญกับความเสี่ยงเพราะว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเขาจะต้องไปจับไปสัมผัสสิ่งของต่างๆเพราะว่าประสาทสัมผัสที่จะทำให้เขารับรู้ได้เนี่ยมันก็คือการสัมผัสเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้น การขึ้นรถสาธารณะเอ่ยการสัมผัสสิ่งของต่างๆเอ่ยสัมผัสคนที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ย เจลแอลกอฮอล์กับหน้ากากก็เลยเป็นของที่จำเป็นแล้วก็สำคัญสำหรับพวกเขามากๆที่จะทำให้เขาอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ไม่ติดเชื้อและไม่เป็นพาหะนำโรคนะคะพอได้สิ่งของมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการกระจายไปยังสิบสาขาทั่วประเทศของสมาคมจะได้เอาไปแจกจ่ายให้กับผู้พิการทางสายตาค่ะ
คนตาบอดเนี่ยนะ ผมว่าก็มันก็เท่าๆกับทางคนปกติแหละที่จะ มีส่วนร่วมที่จะช่วยไม่ให้ไอ้โรคโควิดเนี่ยมันแพร่ระบาดไปได้โดยเริ่มจากตัวเอง มาตรการเช่นเดียวกันแต่ว่าการที่ เพิ่มมากกว่านั้นก็คือคนตาบอดมันต้องสัมผัสทุกอย่าง เหมือนกับใช้คนปกติก็ใช้สายตาสัมผัสแต่ว่าคนตาบอดเราก็ต้องใช้มือใช้ร่างกาย บางส่วนไปสัมผัส ถึงมันก็เท่ากับว่า มีโอกาสถ้าว่า จะเป็นมีโอกาสจะเป็นพาหะหรือว่าจะได้รับเชื้อมากกว่าบุคคลทั่วไปนะ
ถ้าเรา มีเจลล้างมือให้กับคนตาบอดสำหรับพกพาเนี่ยเขาก็สามารถนำออกมาล้างมือได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งคนที่นำพาเขาด้วยแล้วก็ตัวคนตาบอดด้วยแล้วในส่วนของหน้ากากอนามัยเนี่ยคนตาบอดเนี่ยเข้าถึงได้ยากเนื่องจากไปซื้อไม่ทันไม่ทันคนปกติทั่วไป
ต้องบอกว่าคนไทยน่ารักมากนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่เปิดโครงการ คนก็ทยอยแจ้งความประสงค์ติดต่อเข้ามาบริจาคเยอะมาก หนึ่งในนั้นคือนายธีรพงษ์พวงขุนทศค่ะ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง พอรู้ข่าวปุ๊บนะคะ เขารวบรวมหน้ากากผ้ามาบริจาคให้ เจ็ดสิบ ชิ้นทันทีเลย
น้องที่เป็นพยาบาลเนี่ยได้แชร์ขึ้นมาเราก็เข้ามาดูรายละเอียดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะสังคมเราอ่ะ มันมีอีกคน อีกคนกลุ่มหนึ่งอ่ะที่ที่เขาได้รับผลกระทบเหมือนกันซึ่งแล้วคนกลุ่มเนี้ยครับ เขาไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่า คนที่เขาเดินผ่านทุกวันอ่ะ เขาใส่แมสหรือเปล่าหรือเขาเขามีมีอะไรที่ป้องกันนอกจากนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย เราก็เลยมองว่าเอ้ยจริงๆแล้วว่าถ้าสิ่งไหนที่เราช่วยได้เราก็อยากจะช่วย
ทีมข่าวเราก็ยังลงพื้นที่ไปที่ชุมชนผู้พิการทางสายตาย่านสุขสวัสดิ์ซอยหนึ่งด้วยนะคะ ก็พบเห็นผู้พิการทางสายตาส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะร้องเพลงแลกกับเงินบริจาค ความเป็นอยู่รอบตัวก็จะถูกจัดวางเป็นที่เป็นทางเพื่อให้เขาใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น แต่เขาเองก็บอกค่ะว่าช่วงนี้ลำบากหน่อย เพราะว่าเขาเองก็กลัวเหมือนกันนะคะว่าจะไปสัมผัสสิ่งรอบตัวแล้วจะไปติดเชื้อเข้า
กลัวไหมครับกลัวจะติดเชื้อไหม
ก็กลัวค่ะ ถึงไม่ได้ออกไปกันนะคะ
อ่ะแล้วส่วนใหญ่ดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่ดูแลตัวเองก็ มันก็มีสิ่งแวดล้อมมาก็เลยไม่ได้พากันออกไปไหนค่ะ แต่ดูแลตัวเองก็
พยายามอยู่บ้านมากกว่า
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติต้องไปจับเจออะไรอย่างนี้ก็คือ
ต้องล้างมือก่อนนะคะ
อืมล้างบ่อยล้างบ่อยกว่าเดิมไหมครับ
ใช่ค่ะ
บ่อยกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วอย่างอย่างอย่างแมสของเรามีอยู่กี่อันนะครับ
ก็มีแค่นี้แหละค่ะ อันเดียวที่อยู่ในถุงนี่แหละค่ะ
อ๋อก็คือไม่ไม่ค่อยมีขาด
ใช่ค่ะ ขาดแคลนค่ะ ขาดตังค์จะซื้อนะคะ
อ๋อ
ท่านที่ต้องการจะช่วยเหลือนะครับผู้ที่พิการทางสายตานะหรือว่าผู้ตาบอดเนี่ยนะฮะสมาคม คนตาบอดแห่งประเทศไทยมีอยู่สิบสาขานะครับท่านนำสิ่งของไปช่วยเหลือได้นะครับมีที่เชียงใหม่กาฬสินธุ์นนทบุรีสงขลาพิษณุโลก นครราชสีมาปราจีนบุรีขอนแก่นสิงห์บุรีสุราษฎร์ธานีนะฮะจังหวัดเหล่านี้จะมีที่ตั้งของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยอยู่นะครับมีอยู่สิบสาขา ท่านก็ลองสอบถามดูแล้วก็นำสิ่งของไป ช่วยเหลือกันได้นะฮะในช่วงเวลานี้นะครับการแพร่กระจายของโควิด
ใช่ค่ะ ก็พวก
สิบเก้า
หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะก็รวบรวมไปได้ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะคะ
ครับ